รฟม.เผยความคืบหน้าการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงแคราย-มีนบุรี ตลอดเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน 2565 การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือรฟม.รายงานความคืบหน้างานก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูในความรับผิดชอบของรฟม.โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู มีเส้นทางของโครงการเริ่มต้นที่บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรี และสิ้นสุดที่บริเวณใกล้แยกรามคำแหงร่มเกล้า ย่านมีนบุรี ระยะทางรวมประมาณ 34.5 กิโลเมตร โดยขณะนี้โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงแคราย-มีนบุรี มีความคืบหน้าด้านงานโยธา 89.14% และงานระบบไฟฟ้าคืบหน้ามากถึง 85.87% และมีความก้าวหน้าโดยรวม 87.47% ข้อมูลณเดือนเมษายน 2565 สำหรับการเปิดให้บริการโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู คาดว่าจะเปิดให้บริการเฟสที่ 1 ตั้งแต่สถานีวัดพระศรี PK16 ถึงสถานีรามอินทรา PK30 ภายในเดือนธันวาคม 2565 โดยขบวนรถจะวิ่งผ่านสถานีนพรัตน์ PK26 พร้อมทั้งยังไม่เปิดให้บริการอาคารจอดแล้วจร ทั้งนี้สามารถติดตามข่าวสารการอัปเดตข้อมูลโครงการได้ที่ Facebook โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงแคราย-มีนบุรี Line @MRT Pink Line และเว็บไซต์ www.mrta-pinkline.com รฟม.เรายกระดับชีวิตเมือง